ไหนดูตาดิลูก โอ้หน้าเลย ไหนไหนดูเดี๋ยวหยอดยาให้ โอ้ตาเป็นแผล ระบม ไปไปบ้านไปไปเดี๋ยวข้าหยอดยาให้ไปลูกไป ไปเร็ว อ่าไป ไปลูกไปไป มามาข้า อืมไปไป ไปข้าหยอดยาให้ มาตามมาตามมา ตามมาเร็ว โอ้ระบมเลย กัดกัดกันแน่ๆนี่ แผลจากการ ทบกันเนี่ย โอ้ ไปไปข้าใส่ยาให้ลูกไป ระบมเลย กินยาพาราไปถ้ากินได้อยู่ กินอุ่มใส่เนื้อหมูแล้วไป บดยาใส่เนื้อหมู หลอกให้มันกิน นั่นระบมเลยนะนี่ ระบมเลยหมอไม่รับเย็บเลยนะนี่ใช่ไหมลูก คบกันดีแล้วมึงอ่ะ ไปข้าใส่ยาให้ไป ข้าอุ้มไปบ้านเนาะ